องค์นี้ก็หลวงพ่อช่วงเป็นเนื้อผง
อ่าแต่นี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
หลวงพ่อช่วงหู โอ้โห
นี่คนพื้นที่เขาเรียกอย่างนี้เลยนะเนี่ย มาเขามาขายผมอยู่สามสี่พันมั้งผมก็ซื้อไว้
หุยอันนี้อันนี้
เป็นนั่งพระเพียบนะ
ครับแต่เนื้อ เนื้อแบบ
เขา
ยังกับสมเด็จ
เขาสำเร็จวิปัสสนากรรมฐานเขาเก่งผงไง
โอ้โหนี่ไงส่องเข้าไฟพอดีเลยเนี่ยมันมัน แก่งๆเลยครับเนื้อ
ใช่ครับท่านท่านท่านทำมีสมเด็จอีกหลายพิมพ์ท่านเก่งท่านทำท่านท่านท่านทำให้ลูกศิษย์ไปแฝงไป
อ๋อ ครับ
คุ้มครองตัวไป ของท่านใช้ได้ผล
โอ้องค์นี้สวยมากองค์นี้ คลาสสิกมากแล้วก็ เลี่ยมแบบ
เออใช่ใช่นั่นแหละคนพื้นที่เลย
โบราณ คนพื้นที่เลยของคนพื้นที่เลย
บางทีแก คนพื้นที่จะใช้ตังค์เขามาขายให้ผมเพราะรู้ว่าผมเช่าอยู่
อ่านี่คือพ่อช่วง
เพราะช่วงทั้งหมดเลยอ่าแล้วถัดมาก็เป็น
ทั้งหมด ของของพ่อช่วงประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับก็สวยงามคุณผู้ชมอย่างที่บอกอย่างที่ผมส่องไปนะมีทั้งพิมพ์ไข่นะครับที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณมีเหรียญรุ่นแรกที่เป็นเนื้อตะกั่วมีเนื้อเดียวนะครับมีเหรียญรุ่นสองเนื้อเงินนะฮะมีนางกวักมีพระชัยครึ่งซีกนะครับแล้วก็เป็นรูปถ่ายของท่านรวมไปถึงนี่พระปิตา
ครับ ครับ ครับ
ไม้แกะ
นั่นแหละ
ฝังตะกรุด
ผมจะเก็บแต่ยอดนิยมไปเนี่ยพวกนี้ยอดนิยมของท่าน
นะครับ สวยงามเซตนี้หลวงพ่อช่วงนี่สวยงามเลย
ครับยอดนิยม